สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในด่านต่อสู้เพื่อเกียร์นะครับ ในในด่านนี้ก็คือด่าน เอ ไอ ที่มีคนขอผมมานะครับ ตอนนี้ผมก็ลงศูนย์จัดหาแล้วก็ลงโรงงานไฟฟ้าไปนะครับ ทุกคน ผมก็สร้างทหารทิ้งไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะเอาไว้เก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคน ทั้งทหารราบแล้วก็ทั้งตรงเรือนะครับ ทหารราบนี่ผมไม่ควรซื้อเลยก็ได้นะครับ ทุกคนเป็นเพราะความเคยชินนะครับ เพราะว่าทหารราบมันมีไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ทุกคน มีทหารปืนกล มีทหารยิง อาร์ พี จี แล้วก็มีตัวเม่น แล้วก็มีตัวหมาป่านะครับ ทุกคน ตอนนี้เรือผมก็เก็บตู้คอนเทนเนอร์อยู่นะครับ ผมก็จะหาเก็บตู้คอนเทนเนอร์รอบบ้านนะครับ ทุกคน ทั้งเรือแล้วก็ทั้งอะไรก็หาเก็บไปเลยดีกว่านะครับ ทุกคน เท่าเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ทุกคน ผมก็ได้ขยายอาณาเขตลานสนามหน้าบ้านนะครับ ทุกคน แล้วก็ใช้เรือนี้หาเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ผมจะบอกกับท่านผู้ชมหนึ่งอย่างนะครับ ตาแรกนะครับ ทุกคนผมแพ้นะครับ ผมเล่นเพราะว่าผมไม่เข้าใจนะครับ ทุกคนว่ามันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะต้องเก็บเกียร์ด้วยรถเท่าไหร่นะครับ แล้วผมก็สร้างทหารแบบสเปซสปะมากเลยครับ ทุกคน ผมสร้างเรือไว้เยอะมาก แล้วทั้งที่เรือนะครับ ทุกคนเอาไว้แค่ป้องกันบ้านก็พอนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ทุกคน ผมดันสร้างเรือเยอะอีกนะครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมผมทำอย่างนั้นวะ แล้วไอ้เกียร์มันก็ตกลงมาบ่อยมากเลยนะครับ ทุกคน แล้วทหารของเรานั้นมันก็ไม่สามารถที่จะสู้กับทหารฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆบอกกับทุกคนไปทีละขั้นตอนนะครับ ทุกคนว่ามันควรเล่นยังไงกันแน่นะครับ ผมจะบอกกับทุกคนเลยว่าถ้าเราอยู่แนวหน้านะครับ ทุกคนเราจะต้องสร้างหอยิงปืนไว้เต็มหน้าบ้านเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ทุกคน เพราะว่าเวลาผมผลิตทหารนะครับ ทุกคนแล้วผมชอบเอาไปบุกตรงข้างหน้านะครับ ผมไม่ค่อยเอาทหารทิ้งไว้บ้านนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมเน้นสู้แล้วก็เน้นเก็บอย่างเดียวนะครับ ในตอนนี้นะ ผมส่งทหารมาเพื่อเก็บเกียร์นะครับ ทุกคนผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะ แต่ดูจากทรงแล้วทหารฝ่ายตรงข้ามมันจะแข็งแกร่งกว่านะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่ามีซูทแล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ ผมขอถอยดีกว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวทหารของผมนั้นมันจะเสียหายมากเกินไปนะครับ และผมก็จะเอาเรือเอาเรือผมหายไปไหนวะ เรือนี้ผมก็จะไปหาทางตู้คอนเทนเนอร์แถวๆนี้นะครับ ทุกคน มันมีตู้คอนเทนเนอร์อยู่ในน้ำนะครับ มันอยู่ทั่วๆเลยนะครับ แต่มันก็จะอยู่ในระยะห่างกันอยู่นะครับ ทุกคน อืม แล้วตอนนี้ดูจากทรงแล้วจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ทุกคน เพราะว่าผมก็จะต้องขึ้นบ้านสี่ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม หลังจากที่เราดูทางบ้านแล้วไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องผมนั้นไปหาตู้คอนเทนเนอร์ดีกว่า หาเก็บตังเก็บตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ทุกคนก็จะสามารถลงศูนย์จัดหาที่บ้านเราได้ด้วยนะครับ ธรรมดาเกมนี้ผมก็จะลงศูนย์จัดหาแค่แปดอันนะครับ ทุกคน มันจะสามารถเร่งตังได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีผมก็ใช้บูททองนะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้ใช้บูทแดงไปก่อนดีกว่า และผมก็จะลงศูนย์จัดหาอีกหนึ่งอันนะครับ ผมลงตรงนั้นเลยก็แล้วกัน เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้เรื่องผมที่ไปเจอตู้คอนเทนเนอร์ผมก็จะต้องรีบเก็บไปเลยดีกว่านะครับ ทุกคน ถ้าผมเจอนะ แต่ตอนนี้ทางบ้านผมก็จะต้องป้องกันก่อนดีกว่านะครับ มันจะมีทหารฝั่งสีฟ้า มันจะส่งมาเป็นเรื่อยๆครับ ทุกคน มันจะส่งมาแบบตอนที่เราไม่ได้ตั้งตัวครับ อันนี้ผมก็ จะต้องระมัดระวังทางบ้านผมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเป็นแนวหน้านะครับ ทุกคน ด้วยความที่เราเป็นแนวหน้าเราจะต้องป้องกันบ้านเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ทุกคน ฝ่ายตรงข้ามมันคอยจะมาเข้าหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับ เรื่องหลังบ้านทางฝั่งสีแดงนั้น อาจจะมีเรือไปก่อกวนก็ได้นะครับ ทุกคนก็แล้วแต่อารมณ์ของ เอ ไอ อะครับว่ามันจะเอาใครกันแน่นะครับผม
Insufficient energy.
แล้วตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นโรงงานผลิตเรือด้วยนะครับ เพราะว่าโรงงานไฟฟ้าผม ก็
Resource container detected.
สร้างเสร็จพอดีนะครับผมไฟฟ้าไม่ช็อตนะครับอ้าวแล้วตอนนี้ทางเรือของผมก็หายเรียบร้อยนะครับสงสัยคงจะส่งไปจนแบบไม่ได้ประคับประคองนะครับผมอาจจะมีเรือทั้งฝ่ายสีฟ้านะครับโจมตีได้นะครับผมเพราะว่าทางที่ผมไปตรงนั้นนะครับ ทุกคนมันมีทางอู่เรือฝ่ายสีฟ้าอยู่นะครับ ก็ใครที่เก็บตู้คอนเทนเนอร์แถวๆนั้นก็จะต้องประคับประคองแล้วก็ระมัดระวังหน่อยละครับ ทุกคนเพราะว่ามันอันตรายจริงๆเลยนะครับ และในตอนนี้ก็มีเฟืองกำลังตกลงมาใช่ไหมนะครับเนี่ยก็คงจะใช่นะครับ
Not enough credits. Boost activated.
แต่กับผมก็โอ้โห มันอยู่ไกลเกินไปนะ
Resource container detected.
ผมจะต้องใช้เวลาในการสร้างทหารนะครับ
Resource container detected.
ทุกคนถ้าผมนั้นสร้างทหารได้เยอะมาก แล้วก็แบบพอที่จะสามารถต่อต้านกับฝ่ายตรงข้ามได้ ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ทุกคน
Control point lost.
แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ในด่าน นี้เรามากันเป็นคู่นะครับ
Place the building.
ทุกคนเราควรจะไปกันเป็นคู่ดีกว่านะครับ ไม่มีใครฉายเดี่ยวและสามารถสู้ได้นะครับ ทุกคนพาไปเป็นคู่ดีกว่านะ ถ้าฉายเดี่ยวเกมจะจบไม่สวยนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมลองมาแต่เกมแรกนะครับ เพราะว่าผมลองฉายเดี่ยวดูนะครับ ทุกคนเพราะว่าเพื่อนมันไม่ช่วยนะครับ ผมก็เลยได้ฉายเดี่ยวนะ โรงงานผลิตเรือของผมเหลือแค่สามวิก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนที่เหลือก็เหลือแค่โรงงานผลิตแร่ผมนะครับ และตอนนี้ผมก็จะลงหอยิงปืนตามที่ผมพูดนะครับ ทุกคนผมก็จะวางไว้รอบๆบ้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีตังค์แค่นี้ผมก็ซื้อประมาณนี้ก่อนนะครับ ทุกคน ผมจะซื้ออีกอันนึงวางไว้ตรงไหนดีวะหน้าบ้านเลยดีกว่านะครับ ทุกคนมันจะมาตรงสองจุดนี้แหละครับ ทุกคนมาตรงข้างบ้านแล้วก็ตรงหน้าบ้านนี่แหละครับ แต่ทางหน้าบ้านมันเวลามันมาทีมันมาเยอะนะครับ ทุกคนก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้าเรานั้นถ่วงเวลาไว้นานๆนะครับ ทุกคนถ้าเราแบบไม่ยอมไปโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามสักทีนะครับ รู้ไหมว่ามันจะเอาทหารมาโจมตีทางบ้านเรานะครับ ทุกคน ถ้าเรานั้นไม่สามารถที่จะป้องกันได้ มันก็เอาเลยนะครับ ทุกคนแบบมันไม่ทิ้งเราไว้นะครับแล้วตอนนี้ทางบ้านแดงเพื่อนเราก็สร้างเรือดำน้ำนะครับ ทุกคนก็ต้องถือว่าใช้ได้นะครับเขาก็รู้นะครับ ทุกคนว่าในเกมนี้มันใช้เรือดำน้ำสามารถถล่มทางบ้านฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับ ทุกคนเราทำลายได้มันก็สร้างได้นะครับ เอ ไอ มันไม่ธรรมดานะครับ ทุกคนเพราะว่ามันก็เก่งใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางฐานสีแดงก็มากองรวมที่หน้าบ้านเราแล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็จะต้องซื้อเรือซื้ออะไรตุนไว้ที่บ้านก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะต้องป้องกันทางบ้านผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกคนในตอนนี้ผมก็จะต้องดูทางทหารผมก่อน มันยังไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมที่จะสู้นะครับ ทุกคน ทหารผมต้องประมาณ แปดสิบ อัตรานะครับ แล้วทางเพื่อนนี่แบบเหลือสักนิดหน่อย ผมก็ยังจะสามารถจะสู้ได้นะครับ อย่างน้อยเพื่อนก็มาช่วยเติม damage นะครับทุกคน เพราะว่าทางเพื่อนนั้นทหารก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ ถึงจะเป็นแค่กลุ่มนึงนะครับ ทุกคน ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ ทหารของเขาอาจจะอัพมาเต็มก็ได้นะ ตอนนี้ทางผมก็ยังคงซื้อเรือจระเข้นะครับ ทุกคน ไว้ป้องกันทางอู่เรือผมอยู่ดีนะครับ ทางเพื่อนสีแดงของเรานั้นก็มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ทุกคนเราก็จะต้องคอยดูเกมดีก่อนดีกว่านะครับ ว่าเขาจะเอาไงกันแน่นะครับผม ถ้าเขาบุกผมก็จะบุกพร้อมเขาเลยดีกว่านะครับ ถ้าเรานั้นไม่ช่วยเราหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ทุกคนมันจะทำให้เกมเปลี่ยนนะครับ ถ้าแบบเพื่อนเห็นว่าเราไม่ช่วยนะครับ มันทำให้เพื่อนน้อยใจได้นะครับ ทุกคนนี่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเรามากันเป็นคู่นะครับ ทุกคน ถ้าเราสามารถสื่อสารกันได้ก็สื่อสารแล้วก็คุยกันดีกว่านะครับ ว่าจะลุยกันยังไงดีนะ แล้วตอนนี้ทางทหารของเพื่อนนั้นก็ไปโจมตีทางทหารกับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดูซิว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่สามารถสู้ได้เขาคงจะถอยนะครับ ทุกคน อือหือ รู้จักทรงแล้วสู้ได้นะครับ ทุกคนผมก็เอารถของผม แล้วก็เอาทหารของผมนั้นมาช่วยสู้นะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็จะขึ้นโรงงานผลิตรถของผมนะครับ เพราะว่าโรงไฟฟ้าผมก็สร้างเสร็จพอดีนะครับ ทุกคนเรียบร้อย ตอนนี้ทหารเพื่อนแล้วก็ทหารผมนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ ที่ผมส่งมานั้นเป็นแค่ตัวตัวนิ่มนะครับ ทุกคน ผมก็จะดูเชิงก่อนนะครับ ว่าทางเพื่อนผมนั้นจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะได้ไม่ต้องเสียทหารมากยิ่งขึ้นนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารของเพื่อนนั้นก็ลดเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้มันก็เป็นการอ่านเกมของผมนะครับ ทุกคน ผมดูทรงแล้วจะต้องสร้างโรงงานหน่วยรบพิเศษนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงโรงงานไว้ตรงหน้าโรงงานผลิตรถจากัวผมเลยดีกว่านะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ทางโรงงานผลิตฮีโร่ของผมยังไม่สามารถที่จะขึ้นโรงงานได้นะครับ ตอนนี้ผมก็รอเวลารอจังหวะก่อนดีกว่า ผมก็สร้างทหารยิง sniper นะครับ ทุกคน ผมจะบอกข้อดีของ sniper นะครับ ทุกคนมันสามารถยิงทหารราบของฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันยิงระยะไกลนะครับ ทุกคน สามารถยิงฮอของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ทุกคนถ้าเล่นด่านนี้นะ มี sniper แล้วก็มีพวกจากัวแล้วก็แมมมอสนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าสามารถคุมเกมได้อย่างแน่นอนนะครับ และในตอนนี้ทาง เอ ไอ นั้นเหมือนจะเข้ามาทางบ้านผมหรือเปล่านะ หรือว่าแค่มาแวะเวียนเฉยนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็จะให้ฐานของผมนั้นคุมกรอบดีกว่านะ แล้วก็มายืนตรงหน้าบ้านดีกว่านะครับ ทุกคน เพราะว่าทางฐานของผมนั้นก็ยังสร้างได้น้อยอยู่นะครับ ในตอนนี้ผมก็กำลังสตาร์ทใหม่นะครับ ทุกคนสตาร์ทในการสร้างทหารใหม่นะครับ ก็จะต้องใช้เวลาสักหน่อยนึงก่อนนะ ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างโรงงานผลิตรถจากัวผมเพิ่มมีหนึ่งคันเลยดีกว่านะครับ ก็จะสามารถผลิตรถจากัวได้เร็วขึ้นนะครับ ผมคิดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวขึ้นโรงงานผลิตรถแมมมอธของผมดีกว่านะครับ เพราะว่าทางทหารของฝ่ายตรงข้ามนั้นมันนิ่งแล้วนะครับ ทุกคน เพราะว่าเรานั้นได้กำจัดของฝ่ายตรงข้ามไปหมดแล้วนะครับ มันก็เหลือแค่รอรอบต่อไปนะครับ ทุกคนรอรอบที่มันจะมากันเรื่อยๆนะครับ ทหารของฝ่าย เอ ไอ นะครับ ทุกคนมันจะมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมาเป็นรอบๆ อันนี้ผมก็ เดาไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับวินับนาทีของมันไว้นะครับ ทุกคนเราก็คอยดูก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะสร้างหอยิง sniper ผมไว้ตรงข้างบ้านดีกว่านะครับผมเพื่อป้องกันทั้งทหารราบแล้วก็ทหารที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นคอยจะส่งมาแอบโจมตีทางหลังบ้านของเรานะครับ เพราะว่าทางบ้านของฝ่าย เอ ไอ นะครับ ทุกคนมีตรงข้างบ้านด้วยนะครับ เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ทุกคนอยู่ในความมืดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เอาทหารของผมนั้นไปสอดแนมทางความมืดนะครับ ทุกคนก็ดูทางเรือดำน้ำเพื่อนเรานะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้ทางทหารของฝ่ายตรงข้ามมากเกินไปนะครับทหารฝ่ายตรงข้ามนั้นก็สามารถที่จะทำลายเรือดำน้ำได้นะครับ ทุกคนอันนี้ผมก็ให้ระวังนะครับ เพราะว่ามีตัวต้นแบบของเราแล้วนะครับ ทุกคนว่าเรือดำน้ำนั้นสามารถยิงตอร์ปิโดได้ระยะไกลนะครับ ทุกคนก็อย่าไปใกล้ตลิ่งมากนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะสามารถสอยเอาได้นะครับ ทุกคนเวลามันยิงนิวยิงตอร์ปิโดนะครับ ทุกคนก็ยิงระยะไกลๆดีกว่านะครับ อย่าเข้าไปลึกมากนะครับ อันนี้โดยเฉพาะของเรือดำน้ำนะครับ ทุกคนตอนนี้ทางทหารของฝ่ายสีฟ้าก็น่าจะผลิตได้เยอะนะครับ ทุกคนพอมันผลิตได้เยอะมันก็จะเอาทหารมาแบ่งโจมตีทางบ้านเรานะครับ ทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ทุกคน มันก็เอามาประมาณนี้แต่มันก็จะส่งมาเพิ่มนะ ถ้าแบบเราแบบไม่ออกไปโจมตีสักทีนะครับ ทุกคนในตอนนี้ที่ผมนั้นยังไม่ออกไปโจมตีนะครับ เป็นเพราะว่าผมกำลังเข้าสู่การผลิตรถอยู่นะครับ ทุกคนใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ในการที่จะ สะสมทหารไปโจมตีทั้งฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนผมนั้นรอทหารพร้อม พอทหารของเราพร้อมนะครับ ทุกคนมันก็จะสามารถอยู่เกมได้นานนะครับ มันก็จะไม่ล่อยหลอไปโดยง่ายนะครับ ถ้าเรานั้นไปแบบครึ่งๆกลางๆนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าอาจจะพับเสื้อกลับบ้านได้เลยก็ได้นะครับ ในตอนนี้ทางทหารของฝ่ายสีฟ้าก็มีการมาโจมตีทางหน้าบ้านของเรานะครับ ทุกคนแต่ดีมากเลยนะครับ ที่ทางทหารของเพื่อนเรานั้นสามารถป้องกันไว้ได้ทันนะครับตอนนี้ผมก็จะลุกขึ้นโรงงานทางโดมขาวผมดีกว่านะครับ ทุกคนเมื่อกี้ผมก็ยอมถอดทหารผมเลยนะ เพื่อที่จะขึ้นโดมขาวนะครับ เพราะว่าผมก็จะเล่นเลเวียธานนะครับ ทุกคน เพราะว่าจะใช้นิวเคลียร์นั้นเคลียร์ทหารที่มันจะมาแย่งฟันเฟืองของเรานะครับ ทุกคน และในตอนนี้ผมก็ส่งเรือนั้นไปตีคู่กันดีกว่านะครับสามลำนะครับ ผมเพื่อป้องกันตรงน้ำนะครับ ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมันเข้ามาก่อกวนทางน้ำได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ทั้งบกทั้งน้ำเลยนะครับก็ควบคุมกันไปนะครับ ผมถ้าเราสามารถควบคุมได้ทั้งสองอย่างผมก็ถือว่าดีเลยนะครับ ผมนั้นเพิ่งสังเกตนะครับ ทุกคนว่าเพื่อนนั้นเอา sniper มาแอบส่องอยู่นะครับ ก็จะต้องถือว่าดีแล้วนะครับ เนี่ยแต่มันไม่ดีตรงที่ฝ่ายตรงข้ามนั้นมันจัดการไปนะครับ ทุกคนมันก็เสียหายทหารไปนะครับ แต่แค่หนึ่งตัวนะครับ ทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาทหารของผมนั้นขึ้นมานะครับ ทุกคนผมคิดว่าถ้าผมขยับเพื่อนก็จะขยับตามนะครับ ดูซิเพื่อนจะขยับตามหรือเปล่า ถ้าเพื่อนขยับตามตามที่ผมพูดก็ถือว่าดีมากเลยนะครับแปลว่าเขาก็สังเกตผมอยู่นะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มขยับทหารผมแล้วนะครับ ถึงจะมีแค่ หกสิบห้า ตานะครับ ทุกคนก็ไม่พอที่จะสู้กับฝ่ายตรงข้ามหรอกนะครับ แต่มีเพื่อนเรามาช่วยด้วยนะครับ ทุกคน เพราะว่าเขานั้นสังเกตเราอยู่นะครับ ว่าเราจะขยับตอนไหนนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ทุกคน ถ้าเรามีร่วมเพื่อนร่วมทีมแบบนี้นะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบคอยอยู่คอยสู้คอยช่วยครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าอัตราชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรานั้นได้ลุยเดี่ยวนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าเตรียมม้วนเสื้อกลับบ้านเลยดีกว่านะ ตอนนี้ทางทหารของผมกับทหารของเพื่อนนะครับ ก็ออกมาข้างนอกเลยนะครับ ทุกคน แต่เพื่อนนั้นออกไปรับหน้าแทนนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ทหารของฝ่ายสีเขียวนีออนมากเกินไปนะครับ ทุกคนผมก็จะต้องช่วยเขานะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ช่วยนะครับ ทุกคนต้องช่วยนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียทหารมากเกินไปนะครับ ตอนนี้ทหารนักเขียวนีออนก็ลดจำนวนเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นเพราะว่าโดนฝั่งผมนั้นลุมนั่นเองนะครับ ทุกคนก็เรียบร้อยซี่โดนทั้ง sniper ผมสอยด้วยครับ นี่ผมจะให้ sniper ผมนั้นสอยจะเครื่องบินให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นไหมเรียบร้อยครับ บอกแล้วเก้าตัวนะครับ ทุกคนช่วยกันยิงทีละนัดนะครับ ทุกคนว่าจะเหลือไหมล่ะ ไม่เหลือซอสนะครับ ทุกคนทหารราบที่ฝ่าย เอ ไอ นั้นส่งมา sniper ก็เก็บอยู่แล้วนะครับ ทุกคนตามที่ผมพูดเลยนะครับ สิ่งที่คุณควรมีก็คือ sniper นี่แหละครับ ทุกคนยิงทหารราบได้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ทางทหารของเพื่อนกับทหารของผมก็ช่วยกันป้องกันทางฝ่ายตรงข้ามจนหมดจดแล้วนะครับ ทุกคนรอก็แค่รอต่อไปนะครับ ว่าฝ่าย เอ ไอ นั้นจะส่งอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมก็รอทหารผมนั้นเพิ่มเติมก่อนนะครับ และผมก็จะเอาไปขึ้นมาช่วยข้างบนดีกว่านะครับ ผมที่ผมสร้างทหารไว้รัวๆนะครับ ทุกคนก็คือเอามาช่วยข้างบนให้หมดเลยดีกว่านะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ทุกคนเพราะว่าเวลาผมมีทหารนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเอาไว้บ้านหรอกนะครับ ทุกคนผมผมถึงได้สร้างหอยิงปืนไว้ที่บ้านยังไงครับ ตอนนี้ทหารราบฝ่ายตรงข้ามที่ส่งมานะครับ ทุกคน sniper ผมเคลียร์เรียบนะครับ เรื่องไอ้พวกรถทงรถถังนะครับ ทุกคนจากัวผมเคลียร์ให้นะครับ เรียบร้อยวะล่ะแล้วก็มีแมมมอสของเพื่อนนะครับ ทุกคนอันนี้ผมก็จะต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่าแมมมอสของเพื่อนนั้นช่วยยิงสกัดกั้นระยะไกลตั้งนานแล้วนะครับ ผมถ้ามันเข้ามาระยะใกล้ในรัศมีของจากัวผมจากัวผมก็ช่วยยิงนะครับ ตอนนี้จากัวผมแค่ผ่านหน้าบ้านของมันมันก็โจมตีนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าจะโจมตีในบ้านนะครับ จะต้องใช้ทหารจำนวนมากนะครับ ทุกคนถึงจะสามารถโจมตีข้างในได้นะครับ อันนี้ผมก็บอกทุกคนไว้ก่อนนะเผื่อใครอยากจะลองโจมตีแล้วก็ไปเก็บกล่องข้างในนะครับ ผมตอนนี้ผมก็จะไม่ได้ไปโจมตีแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บกล่องข้างในหรอกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเล่นแบบรอเวลาที่ฟันเฟืองมันตกลงมานะครับ ทุกคนแต่ผมจะให้ทุกคนดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่แบบนี้ผมจะแบบให้ทุกคนดูก่อนว่าแบบแรกนี้มันสามารถอยู่เก็บฟันเฟืองจนจบเกมได้นะครับ ทุกคนแต่มันก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนกับที่เราไปเก็บฟันเฟืองด้วยการไปถล่มบ้าน เอ ไอ นะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารของผมนั้นก็ถือว่าพร้อมมากแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเวลาทหารของฝ่ายตรงข้ามนั้นที่มันผ่านเข้ามานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะผ่านจากัวผมได้นะครับ ทุกคนเพราะว่ามันโดนจากัวผมจัดการตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้เพื่อนนั้นเก็บฟันเฟืองรอนะครับ ทุกคนเพราะว่าทางเพื่อนก็เป็นแนวหลังให้นะครับ ผมก็เป็นแนวหน้าให้เพื่อนนะครับ เล่นเหมือนรู้ใจกันเลยนะ ครับ ทุกคนแต่เกมนี้ผมสุ่มมานะครับ ผมก็ลืมบอกทุกคนนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ลงหอยิงปืนรอบบ้านเลยนะครับ เพราะว่าตังค์ผมนั้นมันมีเยอะมากนะครับ ทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็จะต้องเก็บตังค์ไว้ขึ้นบ้านห้าดีกว่านะครับ เพราะว่าทางทหารของผมนั้นเต็มร้อยอัตราแล้วนะครับ ทุกคนเต็มเป๊ะๆ <laughs> ผมก็จะเอาทหารของผมนั้นขึ้นมาข้างบนนะครับ เพื่อเติมทหารนะครับ ทุกคน จะได้ไม่ต้องขาดเหลืออะไรมากมายนะครับ จะได้ป้องกันทางทหารของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ผมก็จะทิ้งจากัวไว้ที่บ้านอยู่ดีนะครับ ทุกคนหนึ่งตัวนะครับ เพื่อป้องกันทางรถของฝ่ายตรงข้ามที่คอยแอบตีบ้านเรานะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามแค่ส่งมาก็ยังไม่ถึงตัวพวกผมเลยนะครับ เพราะว่ามีแมมมอสของเพื่อนนั้นคอยช่วยอยู่นะครับ ทุกคน ตอนนี้เวลามีรถถังของฝ่ายตรงข้ามเข้ามานะครับ ทุกคนตามผมคาดเลยนะครับ จากัวผมฟาดเรียบนะครับ ทุกคนเรียบร้อยไงล่ะ จากัวเรามันชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีฮอมานะครับ ทุกคนผมจะเก็บไว้ไหมล่ะแต่ผมจะรอให้ทหารราบของมันเกลี้ยงก่อนนะครับ แล้วผมก็จะเลือกที่จะโจมตีฮอมันแทนนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารฝ่ายตรงข้ามนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายอะไรพวกผมได้แล้วนะครับ เป็นเพราะว่าเรานั้นทำลายมันอยู่ต่อเนื่องนะครับ ทุกคนเรานั้นไม่ได้ให้มันรวมตัวกันทีเดียวนะครับ ถ้าเรานั้นปล่อยให้มันรวมตัวกันเรื่อยๆนะครับ ทุกคนมันจะกลายเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ถ้ามันเป็นกลายเป็นกลุ่มใหญ่เราก็จะสามารถโจมตีมันได้ยากนะครับ ทุกคนนี้ผมก็จะต้องบอกทุกคนไว้ด้วยนะครับ เรานั้นก็ไม่ควรที่จะให้โอกาสฝั่งมันได้ฟื้นตัวดีกว่านะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางเรือฝ่ายสีฟ้านะครับ ก็มาป่วนทางเรือฝ่ายสีแดงเพื่อนเรานะครับ ทุกคนผมก็จะไปสกัดกั้นแล้วก็ไม่ให้มันมาโจมตีต่อไปได้นะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นบ้านห้านะครับ ทุกคนใช้เวลาหน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมสองนาทีกว่าๆนะครับ
The boost activated.
เรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมก็ใช้เลือกที่ใช้บูธธรรมดาบ้างแล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่าเกมนี้มันเริ่มนิ่งแล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เรียบร้อยนะครับ ผมก็สามารถที่จะอยู่เก็บฟันเฟืองได้ยาวๆจนจบเกมได้เลยก็ได้นะครับ ทุกคนเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่สามารถที่จะต่อต้านอะไรได้แล้วนะครับ ตอนนี้ทางทหารของผมก็เอ้ยไม่ใช่
Unit is under attack.
ทหารเพื่อนออกไปเก็บฟันเฟืองเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าทางฝ่าย เอ ไอ นั้นยังไม่ได้ออกมานะครับ จะต้องถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ ทุกคนเรานั้นทำเกมมาดีแล้วนะครับ เนี่ยแบบคือเรามีความสามัคสามัคคีกันนะครับ ทุกคน ถ้าเรานั้นแตกแถวกับเพื่อนผมบอกเลยว่าเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางบ้านเพื่อนก็ต้องถือว่า มีการมีความ ปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ
Place the building.
ทุกคนก็ไม่มีอะไรที่จะมาขัดขวางได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สร้างโรงงานไฟฟ้าทิ้งไว้ก่อนดีกว่านะครับผม ผมก็จะเก็บตังค์ไว้ซื้อเลเวียธานนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรอขึ้นบ้านห้าสำเร็จเสร็จสิ้นก่อนกันแล้วกันนะครับผมทางทหารของผมนั้นไม่มีการลดจำนวนแต่อย่างใดเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่ามีทางเพื่อนนั้นเป็นแนวหลังให้นะครับ และทางเราก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ทุกคน ทหารฝ่ายตรงข้ามที่มันส่งมานะครับ มันก็จะส่งมาเป็นชุดๆนะครับ ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายอะไรอะไรเราได้มากนะครับ ทุกคนดูดิเวลาไอ้ทหารพ่นไฟของมันนะกว่าจะมาถึงอะครับ ทุกคน แนวหน้าของเราคือจากัวนะครับ ก็สามารถป้องกันได้อย่างดีนะครับทุกคนเอ้ย ตอนนี้ผมก็กดผิดนะครับ ทุกคนผมก็เลือกให้ sniper ผมเดินนำหน้านะครับ ก็จะสามารถเสียหายได้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนก็เสียหายไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนมันก็มีการผิดพลาดกันได้นะครับ แต่อย่างน้อยผมก็เสียไปแค่นิดหน่อยนะครับ ทุกคนทหารที่ผมยังคงอยู่ก็ยังคงอยู่กันแน่นแฟ้นนะครับ ยังสามารถป้องกันได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บฟันเฟืองกันได้สามอันแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกสี่อันเราก็จะเก็บเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็สามารถซื้อเลเวียธานได้แล้วนะครับ ผมก็จะซื้อเลเวียธานไว้ก่อนดีกว่านะครับ ทุกคน ผมจะใช้นิวเคลียร์จากเลเวียธานทำทำลายทหารที่มันเป็นกระจุกกระจุกใหญ่ๆนะครับ ทุกคนเพื่อที่จะตัดทอนกำลังของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วในตอนนี้ทางเพื่อนแล้วก็ทางผมนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าอยู่ดีมีความสุขนะครับ ผมยังคงสร้างทหารทิ้งไว้ที่บ้านอยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกคนตราบใดที่ทหารของผมนั้นยังไม่เต็มอัตรานะครับ ผมก็ยังคงผลิตไว้เรื่อยๆนะครับ ทุกคน ตอนนี้สุจทหารผมนั้นก็มีเยอะมากแล้วนะครับ ผมจะสามารถลงอีกก็ได้นะครับ ทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ต้องโยกจากกัวตัวนี้ผมมาให้มันอยู่ที่เหมาะสมก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ทางเรือผมก็ยังคงผลิตอยู่นะครับ ทุกคน ผมคิดว่าทางฝ่ายตรงข้ามที่เป็นเรือนะครับ ผมคิดว่าไงมันก็เอาเรือมาโจมตีทางผมอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้ทางฟันเฟืองผมก็กำลังเก็บอยู่นะครับ ทุกคนเรียบร้อยตกกลางวงด้วยซ้ำไม่ดี ตอนนี้ผมก็มีทหาร sniper ตั้งสิบสองตัวนะครับ บอกเลยว่าถ้าฮอมาแค่สามลำยังไงผมก็สามารถจัดการได้นะครับ แต่ถ้ามันมาห้าหกลำนี่มันก็ไม่มีทางนะครับ ทุกคนถ้าเราไม่ปล่อยไว้อะนะ ตอนนี้ผมก็สามารถคุมเกมได้อย่างเรียบร้อยนะครับ กับเพื่อนนะครับ ทุกคน ทหารฝ่ายตรงข้ามที่ส่งมาเป็นทหารราบนะครับ ทุกคนเห็นไหมว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่สามารถที่จะยิงได้สักเม็ดเดียวนะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่า sniper ของเรานั้นได้จัดการทิ้งไปแล้วนะครับ ทุกชุดของที่ฝ่าย เอ ไอ ส่งมานะครับ ทุกคนจะมีฮอมาหนึ่งลำนะครับ ที่ผมเห็นนะนะผมก็นับไว้ตลอดนะครับ ผมก็เห็นไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะสร้างหอยิงอากาศยานไว้รอบบ้านด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ผมการเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามด้วยนั่นแหละนะครับ ผมก็ไม่ได้ไว้ใจหรอกนะครับ ทุกคนว่า เอ ไอ นั้นมันจะลอบกัดทางบ้านผมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทางฝ่าย เอ ไอ นะครับ ทุกคนก็ส่งทหารราบไปเรื่อยนะครับ ทุกคนมันก็กะจะมายึดพื้นที่เราแหละนะครับ แต่สิ่งที่ทหารฝ่ายตรงข้ามมันส่งมา มันเปราะบางเกินไปนะครับ ทุกคนไม่สามารถที่จะรับ damage จากพวกผมได้อย่างแน่นอนนะครับ ในตอนนี้นะ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับ ไม่ว่าจะฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับผมมากันสามทิศก็แพ้สามทิศนะครับ เป็นเพราะว่าทางทหารผมกับทหารเพื่อนนะครับคอยอุดหนุนช่วยกันอยู่นะครับ ทางเพื่อนก็ยิงระยะไกลอยู่แล้วนะครับผมทางผมก็ป้องกันระยะใกล้นะครับ จะเอาอะไรมาโจมตีได้แตกอะครับ ทุกคนคิดเอาเถอะ ตอนนี้เลเวียธานของผมนั้นก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทุกคนผมก็ให้เลเวียธานของผมนั้นไปอยู่กับเพื่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาจนถึงที่ผมเรียบร้อยนะครับ ทุกคนผมบอกเลยว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามส่งทหารมายิบย่อย ผมบอกเลยว่าไม่สามารถจะสู้กับทีมผมได้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนเพราะว่าทางเลเวียธานนั้นมันสามารถตีข้างบนได้นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องถือว่าทางผมนั้นถือไพ่เหนือกว่าเป็นสองใบนะครับ ในตอนนี้นะ นอกจากความสามัคคีแล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งทางเลเวียธานด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็สร้างหอยิงปืนไว้รอบบ้านจริงๆเลยนะครับ สร้างจนหมดอะแบบไม่มีสามารถสร้างได้อีกแล้วอะตอนนี้ผมก็เอาเลเวียธานนั้นมาไว้ใกล้ๆกับทางฟันเฟืองดีกว่านะครับเผื่อทหารฝ่ายตรงข้ามมันมากันเยอะนะครับผม ถ้าผมเก็บอันนี้ได้เลยแค่สองพันเฟืองก็สามารถชนะได้แล้วนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กินยาวๆนะครับ อันนี้ก็คือการเล่นแบบวิธีแรกนะครับ ทุกคนแบบไม่ไปโจมตีทางบ้าน เอ ไอ เพื่อเอาฟันเฟืองนะเราก็สามารถที่จะอยู่กินอย่างนี้ได้นะครับ แต่เราก็จะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ทุกคนใช้เวลาในการเล่นนานสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงสู่จะหาไว้เพิ่มเป็นสิบอันเลยนะครับ ทุกคนก็จะต้องถือว่าดีมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าตังค์ไม่ขาดในตอนนี้นะตอนนี้ตังค์ผมล้นมือนะครับ ผมแบบสามารถสร้างอะไรได้เรื่อยเปื่อยได้แล้วนะครับ ทุกคนแต่ตอนนี้ผมก็ยังที่จะไม่สร้างนะครับ เพราะว่าทางเรือฝ่ายตรงข้ามผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาต่อสู้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ทางทหารของฝ่ายตรงข้ามที่ส่งมานะครับ ทุกคนก็เป็นทหารราบตัวเล็กๆนะครับ ผมไม่สามารถที่จะฝ่าวงล้อมมาได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเจอ sniper ผมอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมเรียบร้อย เดี๋ยวผมรอจังหวะเลเวียธานผมสวยๆดีกว่า รอฝ่ายตรงข้ามนั้นส่งทหารมารวมๆกลุ่มกันใหญ่ๆดีกว่านะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้นิวเคลียร์นะ เราจะต้องใช้ถูกจังหวะนะครับ ทุกคนถ้าเราใช้ผิดจังหวะมันก็เสียดายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทุกคนดูสิไม่ว่าจะเป็นรถถังคันไหนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะฝ่าด่านไปได้นะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่าทางผมนั้นเหนียวแน่นมากเลยนะครับ ทุกคนยังคงไม่ขยับทหารที่ยิงระยะไกลไปไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองเอาเลเวียธานไปใกล้ดิ เดี๋ยวดูทางบ้านของเราหน่อยซิตอนนี้ก็มีทหารเยอะแยะมากมายนะครับ เอามาเต็มข้างบนดีกว่า ข้างบนจะได้ไม่ต้องมีที่ว่างนะครับผม ส่วนจากกัวตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ไป ไม่ต้องไปอยู่กับเขาหรอก เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ป้องกันทั้งหน้าและก็หลังเลยนะครับ ทุกคนทางฝ่ายตรงข้ามที่มันส่งมา มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรทางทหารผมได้นะครับ ทุกคน เพราะว่าเพื่อนนั้นก็สร้างตัวเม่นไว้โจมตีทางเครื่องบินของฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เจอจังหวะดีๆแล้วนะครับ ทุกคน ทางฝ่ายสีฟ้านั้นส่งทหารเป็นกระจุกนะครับ ตามที่ผมพูดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องถือว่าจัดการให้เรียบฟุตไปเลยเรียบร้อยนะครับผม ถึงจะจัดการได้ไม่มากนะครับ แต่ก็ไม่น้อยแน่นอนนะครับ ทุกคนเรียบร้อยเลยแค่สามคันนี่แหละ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ฟันเฟืองอันที่หกก็กำลังถูกเก็บนะครับเหลือแค่หนึ่งอันผมก็จะสามารถชนะ เอ ไอ ได้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็จะต้องรอจังหวะไปสักพักนึงก่อนนะครับ จังหวะดีๆมีตลอดนะครับ ทุกคนถ้าเรานั้นทำสร้างจังหวะของเราได้ดีนะครับ ตอนนี้ทางเรือผมนั้นก็รู้แก้วนะครับ ทุกคนรู้จังหวะของฝ่าย เอ ไอ นะครับ ว่ามันแอบเอาเรือมานะครับผม ผมก็จะเอาเรือลำนี้ไปช่วยสมทบดีกว่านะครับ ผมก็ยังคงสร้างเรือไว้ที่บ้านนะครับ ทุกคนเรียบร้อยเป็นยังไงล่ะ ผมว่าแล้วนะครับว่า เอ ไอ จะต้องตลบหลังเรียบร้อยนะครับ ทุกคนถ้าเกมมันยิ่งตึงนะครับ ทุกคน เอ ไอ มันจะยิ่งกว่านี้นะครับ ทุกคนก็อย่าทำให้เกมมันตึงมากนะครับ ทุกคนก็จะต้องระมัดระวังเรื่องเกมตึงด้วยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารผมกับทหารฝ่ายตรงข้ามก็ยังคงโจมตีกันอยู่นะครับ ทหารของเพื่อนก็ยังคงช่วยป้องกันอยู่นะครับ ทุกคนทหารฝ่าย เอ ไอ ทั้งๆที่มาทั้งสองทางนะครับ ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะทำลายความสามัคคีนี้ไปได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเป็นเพราะว่าทหารของเรานั้นปักหลักอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ ทุกคน เวลาฝ่ายตรงข้ามมันส่งทหารมา มันก็โดนที่เดิมนะครับ ก็โดนแบบอะไรเดิมๆนะครับ ทุกคน เหลือแค่หนึ่งฟันเฟืองแล้วผมก็จะสามารถชนะได้เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็รอไปก่อน ผมคิดว่าไม่นานนะครับ มันก็คงจะมานะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางทหารของฝ่ายตรงข้ามก็เรียบร้อย ไม่สามารถที่จะทำลายเกราะป้องกันนี้ไปได้นะครับ ผมก็ยังคงสร้างทหารผมนั้นทิ้งไว้ที่บ้านอยู่นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรือหรือว่าเป็นทหารราบนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังคงสร้างไว้อยู่นะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็คิดว่าเรือฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่สามารถที่จะทำลายหลังบ้านของเพื่อนผมได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีเรือผมนั้นไปป้องกันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ทางนิวเคลียร์ของเลเวียธานผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็รอจังหวะนั่นแหละ รอจังหวะทางฝ่ายตรงข้ามมาเป็นกลุ่มนะครับ ตอนนี้ทางเรือผมก็มาป้องกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ ทุกคน เรือทางฝ่ายสีฟ้ามันก็โจมตีทางอู่เรือของฝ่ายสีแดงเราพังมาจนได้นะครับ ก็จะต้องถือว่ามีความมานะจริงๆเลยนะ เผลอไม่ได้นะครับ เนี่ยมันเอาพังนะครับ ทุกคนก็บอกแล้วนะครับว่า เอ ไอ มันเอามันเอาสุดนะครับ ทุกคนมันไม่ปานีเราหรอก ผมก็จะเอารถของผมนั้นไปทางบ้านฝ่ายสีแดงบ้างนะครับ ผมจะให้ทหารทั้งหมดของผมนั้นมาเก็บฟันเฟืองเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับ ทุกคนเพราะว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้วนะครับ ฟันเฟืองสุดท้ายที่รอคอยนะครับ ผมตอนนี้ทหารผมก็มาอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเลเวียธานด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ ผมฝ่ายตรงข้ามถ้าจะมาแย่งก็ลองมาซี่แค่ผมคนเดียวก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็รอเวลาทางฝ่ายสีฟ้านะครับ ทุกคนออกมาโจมตีนะครับ แต่ดูจากทรงแล้ว ไม่น่าจะทันทั้งทหารผมหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เก็บภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ทุกคนสะสมเจ็ดเกียร์นะครับผม แล้วตอนนี้ชัยชนะก็ได้เป็นของพวกเราแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีครับ See you tomorrow เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม บ๊ายบาย
Victory.